สวยเลย
โอ้ยปั่นหมดแล้ว
สนุก โอ้โห ได้ โอ้ อันนี้ทีมงานเฮา <laughs> สิลงไปเฮ็ดหยังล่ะ โอ้ย นี่ครับ เอา ล้มเอาไฮไลท์เฉยๆนี่นะ
เลดี้นะครับ
ยอด ครับ ผู้นำ ผู้ใหญ่ เลดี้ มือหนึ่ง สุดยอด โอ้ แรงมาก ถูกแล้วถูกแล้วร้านได้เลยร้านได้เลยถูกแล้วซ้ายสุดเลย ถูกแล้วถูกแล้วไปเลย ยาวแล้วครับขึ้นยาวเลย จับไม่ทัน ยิงเลยยิงยาวๆเลยไม่ใช่ พี่ไม่น่าผ่อนเลยตะกี้เนี่ยต้องยิงพวดนึง
ยังหล่น
อ่ะเอาเลยผมดันครับ พวดเลยนะ
ตายยังแย่เลยหนูอะ
เนี่ยเห็นไหม บอกว่าจะถ่าย lady ขี่รถซะหน่อย มาถ่าย lady เดินนะครับ
ฮะ เอาเลยมันเชือก
โอ้ตึงมาก
มันขูดหมดเลยอ่ะ
มันขุด จริงๆขึ้นลายนู้นอาจจะ
อ๋อ
นะครับ ดูชุดเขาก่อน นะครับ เซียนเขาจะขี่อันนี้นะครับเพราะว่าเขาไม่ล้ม
ว้าว
เขาจะไม่ล้ม
ลงมาแล้วเป็นเรื่องนะ
ครับเพราะว่าเขาจะไม่ใส่ safety เพราะว่าเขาเซียนแล้ว เพราะว่าเขาจะไม่ล้มไง
ผมแค่มาส่งเนื้อเฉยๆอะไม่ได้มาขี่นะ
นี่ส่งเนื้อส่งน้ำ
เป็นไงบ้าง
ตาย
ตาย
ออกมาเชือก
รับแขกเป็นไงบ้าง พอได้ไหม
ยอดเลยครับ
ครับวัดสะพาน
ครับผม
ทางนี้ทางง่ายๆนะเนี่ยมีทางยากกว่านี้อยู่
เดินรับแขก
นี่โบะนะไหมากเลยเนาะตัวนี้
มีแต่มือตึงๆ เนี่ย
แจ๋ว
โอ้บอกกล้าขี่น้ำเร็วค่อยอ่ะ
บิลลี่โบ
นะครับ ตึงๆทั้งนั้น
ซอยรับแขกน้ำกัน ซอยรับแขกน้ำกัน
พอก็นั่งถ่ายวิดีโอเรื่องอยู่แล้ว
ลมเย็นดีเนาะ
ครับวันนี้ลมเย็นเลย พี่ใหญ่ทำอะไรพี่
ผมได้แต้มหนึ่งแล้ว
นี่ครับ
พาหนูมาทำอะไรไม่รู้
รอ
โอ้ยอยากลงน้ำเลย
เป็นไงบ้างครับรับแขกโอเคไหม
นี่ครับเอาเรื่องครับ
โอเคครับพี่สุดยอดสุดยอด ห้วยสะพานของแท้
อันนี้เนินเล็กครับมีเนินใหญ่กว่านี้
นี่แค่เปิดหัว
เปิดหัวเฉย
แขกบอกว่าห้วยสะพานโคตรโหด
เดี๋ยวภาพมันเป็นดันนู้นเลยอันนี้ผมนึกว่าทางทรงอันนี้ผมนึกว่าทาง
ทางอนุบาลพามาทางประถมเลยเนี่ย
ผมติดตามเพจอยู่ติดตาม YouTube อยู่ นี่ครับ เลดี้เขาจะสไลด์ลงไป
มันเดินยาก
เป็นห่วงนะเพราะว่าตอมเยอะ
อะไรมันลงไปอย่างนี้
ใหญ่ปะเนี่ยใหญ่ ดูตัวอย่างครับดูตัวอย่าง ถึงดีกว่าเราก็ได้ มาแข่งฮาร์ดนะครับ WR ไง WR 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 โอ้ย ไป หักเลย
อย่าเพิ่งงัดอย่าเพิ่งงัด
อย่าเพิ่งงัดโอ้ เดี๋ยว
แขนหัก
ก่อนเด้อ
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
แขน
เห็นหักไปแล้ว
อย่างงั้นแรงมาก
ต้องหาไม้มาดามก่อน ไปเลยไปเลย อ๋อพักกะซีสิมาเลยบัดนี้เรายืนขี่เลย มาเลยครับมาเลย WR WR โอ้ มือระวังมือ
เดี๋ยวผมประคอง
เจ็บไหมมือเจ็บไหม
ระวังมือระวังมือ โอ้ โหกระซิบกว่ารอบแล้วเนาะก็พ่อเมื่อยแล้วเนาะ ไปสตาร์ท
สตาร์ทไว้แล้วน้ำบดกินแล้ว โอเคมา
โอ้ยสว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 ย สวยงามสวยงาม เลี้ยวซ้ายไปเลยก็ได้แล้วพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 แป๊บนึง เดี๋ยวพี่เดี๋ยวสตาร์ท WR WR ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วเนี่ย ได้แล้วจะได้แล้วตะกี้เนี่ย ขุดแล้ว เกือบถึงแล้ว
ขึ้นเลยนะขึ้นเลย ออกนู่นเลยออกช่องนู้นอ่ะไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่เล่นเดิน
ผ่านมาเสีย เราเล่นเขาไปยังซอกก่อนซอกไม่นั่น ได้อยู่แล้ว ได้
ไม่ได้เกียร์สองอ่ะ
ป๋าดิครับ พี่ไม่ต้องลงมาแล้วเอาขึ้นเลยไม่ต้องลงมา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับอีกรอบนึง
โอ้คาใจคาใจโอเคลงมาเลยกันนะ
ตะกี้มันหาช่วงเลี้ยวไม่เจอ
อ๋อโอเคโอเค
ซอยช่วย Enduro พามาใช่ไหมครับเนี่ย
เปล่าเปล่าครับ
รับแขกด้วยรับแขกด้วยรับรถแขกด้วย คลิปเลยนะถ่ายไปแล้วอ่ะ
รอด โอ้จะสุดอยู่แล้ว
อนุบาลนั่งรอจนจะหลับแล้วเนี่ย
ไอ้ที่ มือตึง
ดูป่าขึ้นมาแบบไม่มีอะไร
อุตส่าห์เปิดทางไว้รอเชือดเดลี่นั่งอยู่บน
อันนี้เชือดแบบไม่ว่าไม่ได้ให้มีชีวิตรอดเลยนะ
เลยที่หมอยร่วงแต่
เป็นไงบ้างพี่โอเคไหม
เฟี้ยวครับ
ได้นะ
ห้วยสะพานหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
หอบแซดเลยอ่ะ ผมว่าจะเรดี้เลย